มะขามป้อมค่ะเพื่อนๆลูกโตมากเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ เบาไหลวูบเลยค่ะเพื่อนๆคอก็แห้ง เดินทุลักทุเล แต่ยังดีที่ถนนไม่ลื่นเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย วางของหนักลงเบาวูบเลยค่ะ ซื้อมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย หายใจนิดนึงเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ดูค่ะ แม่เพ็ญไปตลาดไปซื้อที่อื่นก่อนค่ะเพื่อนๆที่ใส่โทรศัพท์ เวลาออกกำลังกายจะได้ไม่ต้อง แบบใส่กระเป๋านะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญอะใส่ตรงนี้ค่ะ กระเป๋าคาดเอว มีอันนี้แล้วไม่ต้องคาดแล้วค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาด้วย สายโทรศัพท์ <laughs> อวดเพื่อนๆค่ะ ถุงเท้าสำหรับกันลื่นค่ะออกกำลังกายที่ห้องรับแขกค่ะเพื่อนๆมันมีนิ้วแล้วมันกันลื่นด้วย แล้วก็ ตะขอกับเพื่อนๆเผื่อต้องการ แล้วอันนี้ก็เยอะเลย โอ้ย อาหารเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเต็มกระเป๋าเลย จะเอาทำอาหารให้คุณลุงเลยค่ะ แล้วก็พวกเห็ดพวกอะไรเงี้ยซื้อมา และหลายอันเลยมันไม่เสียกันเพื่อน โอ้ พาปริก้า ใบกะเพรา ใบกะเพราแล้วก็ ผักถั่ว ถั่วเขียวอะค่ะไม่ใช่ถั่วเขียวเขาเรียกว่าเป็นถั่ว ลันเตา แล้วก็ มะระค่ะเพื่อนๆ โหเครื่องแกงเต็มเลย แล้วก็มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศจะมาทำอาหารให้คุณลุง ใบกะเพราแล้วก็ใบโหระพาค่ะ จะแกงเขียวหวานค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานโอ้ย แล้วก็มะเขือ ไม่มีมะเขือพวงมองไม่เห็นมะเขือพวงหรือไงก็ไม่รู้ ส้มโอค่ะเพื่อนๆส้มโอ2ลูก กะว่าจะแบ่งไปวัดด้วยทานด้วย แล้วอันนี้มันค่ะเพื่อนๆแม่พิน จะให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ มะนาวลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ดู ลูกโตมากเป็นของชาวต่างชาติ นี่มะนาวลูกหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ใส อู้ ไม่ซื้อก็ไม่ได้ มีอยู่ค่ะแต่ซื้อ อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูมันฝรั่งซื้อมา3ถุงเลยค่ะเพื่อนๆนี่ขาหมูค่ะ ขาหมูต้มแซ่บค่ะเพื่อนๆต้มแซ่บต้มแซ่บ แล้วก็ข้าวเอามาแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่เป็น ยกไม่ไหวค่ะเพื่อนๆข้าวมันหมด เป็นข้าวไทย โอ้เอามา เยอะนะคะเพื่อนๆนี่เยอะมากๆเลย แล้วก็ มีแต่ของหนักๆกะทิ2กระป๋องค่ะเพื่อนๆมีแต่หนักๆทั้งนั้นเลยที่ไม่มา โห นี่มันฝรั่ง แล้วอันนี้เป็น ขิงค่ะ ไม่เป็นให้ชมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ มะขามป้อมค่ะ ลูกโตมาก ลูกใหญ่มาก เมื่อก่อนนี้เขา ขายเป็นกิโลเลือกเอง เดี๋ยวนี้ก็ใส่เป็นถุงค่ะ เพราะว่าเลือกเองแล้วมันช้ำแล้วมันเสียเยอะ เดี๋ยวนี้ใส่เป็นถุงเลือกไม่ได้กับเพื่อนๆไม่เป็นก็เลยยกถุงเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆแบ่งไปถวายพระ แล้วก็กินเองค่ะ นี่เป็นให้ดูค่ะเพื่อนๆไม่เป็นซื้อ มันฝรั่งหวาน บ้านนอกเขาเรียกมันแก้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คิดว่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่อย่างนี้มันฝรั่งหวาน ไม่เป็นถามที่ร้าน แล้วอันนี้ก็2หัวค่ะ ซื้อมา3อย่าง เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเผาในตู้เผาอะค่ะ แล้วเนี้ย ซื้อมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญไปซื้อมันฝรั่งหวานมาเยอะเลย จะเอามาเผากินค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกินอย่างอื่นเลย แต่ว่าก็ต้องกินกับคุณลุงบ้างเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญซื้อมันฝรั่ง มันหวานมามันฝรั่งหวานนะคะ ก็เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่ง บอกว่าให้แม่เพ็ญน่ะ กินมันฝรั่งหวาน หรือว่าส่งคลิปมาให้ชมอะค่ะ แม่เพ็ญเห็นแล้วโอ้โห ยังไงก็ต้องกินให้ได้ ยังไงต้องซื้อมากินให้ได้สรรพคุณดีมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญแนะนำนะคะมันฝรั่งหวาน อันนี้พาปริก้า ซื้อห่อหนึ่งได้4ลูก ไม่ต้องไปซื้อเป็นชิ้นเป็นอันนะคะเพื่อนๆ โหได้มาเยอะมากเลยเพื่อนๆหอบทุลักทุเลมา เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆเยอะมากเยอะมาก นี่ค่ะเพื่อนๆข้าวของที่แม่เพ็ญหอบมาเก่งไหมคะ มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย อาศัยกระเป๋าเป้ค่ะเพื่อนๆถ้าไม่มีกระเป๋าเป้แม่เพ็ญคงโอ้โห กะว่าจะเอามาไม่หมดยังไงก็เอามาไม่หมดแน่ๆมีแต่ของหนักๆนะคะเพื่อนๆอย่างข้าวสารอาหารกระป๋องแล้วก็ไอเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ หนักมีแต่ของหนักๆเนี่ย แม่เพ็ญกะว่าจะ เรียกให้คุณลุงไปรับแต่ว่าคุณลุงมาสายค่ะ แกไปทำงานแกยังไม่มาแล้วแม่เพ็ญกะว่าจะทำอาหารรอคุณลุงก่อนที่คุณลุงจะมาค่ะเพื่อนๆกะว่าจะแกงเขียวหวานให้คุณลุงทานค่ะ ซื้อใบโหระพามา แล้วก็ใบกะเพรานี้จะเอามาผัดนั่นนะคะเพื่อนๆผัดใบกะเพรา ยังไม่รู้เลยว่าจะผัดวันไหนซื้อมาก่อน แล้วเครื่องก็ซื้อมา แล้วเครื่องปรุง ให้ดูมะนาวค่ะเพื่อนๆมะนาวค่ะ ลูกใส ลูกใสลูกโตเอาดูในถุงเนี่ยค่ะเพื่อนๆโอ้สะออนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆส้มโอแม่เพ็ญไปซื้อ ร้านของเป็นร้านแขกไงค่ะ ส่วนร้านเวียดนามเขาขาย39แล้วมาร้านแขกฝั่งตรงข้าม29ก็เกินกันหลายบาทอยู่นะคะเพื่อนๆได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงมือทำแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะแม่เพ็ญรีวิวให้ดูว่าได้ของมาเยอะไหลแค่นี้ <laughs> ตัวแค่นี้ เอาแต่ของหนักๆมาได้เยอะค่ะเพื่อนๆเอามาได้ยังไงคะแล้วของหนักๆทั้งเลยแล้ว มันนี้นะคะเพื่อนๆนี่ มันแต่ละหัวนี่หนักนะคะเนี่ยแม่เพ็ญเอามา คิดดูโอ้โห เก่งค่ะชมตัวเองเก่งค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ มะขามป้อมค่ะเพื่อนๆลูกโตมากเลย เอาลูกงามๆนี่ค่ะ จะเอาไปวัดค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเอาเลือก จะเลือกงามๆมาค่ะ ลูกโตๆอย่างนี้ค่ะ โตๆงามๆไปให้ พระ ในขี้เหร่แล้วก็จะกินเอง งามไหมคะเพื่อนๆ ลูกใสมากเลย ยาค่ะ สรรพคุณมะขามป้อมค่ะเพื่อนๆ ดีมากเลย เอาลูกโตๆไปให้หมด ไหนมีอันไหนอีกลูกโตๆใสๆเนี่ยค่ะ ว่าคงพอแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ สาธุบุญด้วยกันนะคะ